ยามใดจะถึงเจ้าสิย่างยามใดเจ้าสิฮอดหาเอาอีแม่ถืออีหยัง <laughs> ว่าซั่น เฮาสิไปหาหยังมันสิได้บ่ล่ะนี่ฮะ
ไปหาสอนกุ้งจ้า
เพิ่นอยากย่างครับ
มาเด้อจ้ามาสอนกุ้งน้ำกันเด้อจ้า
คันบ่ได้แล้วอย่าเว้าเด้อสิอายเขาเจ้า
ฮะ
ดูสิด้วยกัน
เกากู
อย่าก้าวกู
เกากู
ให้ลุงหน่อยอัน
รถ รถอันอิหยังก็เอียวเหรอเอียวรถอิหยังก็เหรอ
เกากู
ครับ
เกากู
ครับ
กู
อันรถรถโจกรถโจก
อุ้ยหน่อยกุ้งมาแล้วแล้ว
อี
ใส่ละลูก
ดำ
น้ำเออน้ำ
น้ำครับน้ำน้ำบางหน้าอย่าเพิ่งย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจังสิให้ย่างที่หลังนะครับ
น้ำ
ได้กระแป๋งหน่อย ใส่กุ้ง
อุ้ยหน่อยมันตื่นเสียงข่อย
กุ้งคืออหย่างนะ
กุ้ง
มันไม่ใช่กุ้งเป็นปลาอุ้ยกุ้งอีหลีบ่
กุ้งมันตื่นเสียงข่อยบางหันน่ะ ลงลงไป
อีแม่โอ้ยพุ่นน่ะอู้หลายอีหลีพี่น้องอู้ อู้หลายอีหลี
อุ้ย หน่อยเอาก็ถุงด้วย
นี่เด็กครูอยู่น้ำนี่
ย่าเอาว่า อุ้ยหน่อยดีตรงดงพวน
อุ้ยหลายพี่น้อง ไหนไหนไหน
พวน
เกา
เออเออเออเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวแม่ให้ให้เบิ้งกุ้งน้องเบิ้งกุ้งกับลุง
อู้ได้อยู่ได้อยู่ ครับครับ อ่ะอ่ะ อ่ะน้องยังน้องยัง น้องยัง
เกากู
ครับครับครับรถจกรถจก
กุ้งกุ้งมึงดู
อ่ะให้มักนายเบิ่ง
อ่าน กุ้งอุ้ยหน่อยหน่อยเฮาสิได้กินก้อยกุ้ง อีหลี
ก้อยกุ้งมื้อแลงนี่โอเคครับ
ยะ
แว่ดีใสอ่ะ
กุ้งกุ้งลูก
โอ้ย
อี
ร้านก็มีแต่ถามอีหยังว่าซั่น
อี
มุสลิงมุสลิง
อี
yeah มุสลิง
มุสลิ
มุสลิง
โอ้ยอยู่ในนี่หลายเด้อนี่
มุสลิง
เอาเด้อ
อี
มีงูน้ำบ่เนี่ย
เบิ่งผู้ ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
อี
yeah
ว่า
เกา
สาลาย
หน่อย
เกากู
เอ อ มีแต่ตัวไข่ไข่เอาเอามากินหน่อยเอา
เกากู เกากู
พี่น้องจักสิฟังผู้ใดล่ะเด้อ
เกา
รถโจกรถโจกอยู่
เกากู
ขาว
เกากู
ยาขาวคู่ครับ
เย้
เกา
อุ้ยลุงครับ
เพิ่นว่ารถเนี่ยครับผมรถ
ลุงหน่อย เบิ่งเบิ่งลูกหลาเอาเบิ่งกุ้งนี่เบิ่งกุ้งหลายหลายลูกหลาเบิ่ง
อ่ามันก่อนก่อน
พูน่ะ
อี
กุ้ง
กุ้งครับกุ้ง
กุ้ง กุ้งครับ
กุ้งคร
กุ้งลูกั
บ
กุ้ง
อืมอืม
น้องเตอร์กินก้อยกุ้งปะ เตอร์กินก้อยกุ้งปะ เอาไอ้มันเคลื่อน เอาไอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่
หัว
อีหลีตัวใหญ่
เอา
ไปใส่ละ
หัว
โดดดงเข้าไป
หัว
เออเออเออ
ไปใส่ละ
เกา
เรือเรือเรือ
โอ๊ยโอ๊ยเพิ่นโดดโอ๊ยเพิ่นโดดไก่ที่ยังนี่ เขา
<laughs>
อุ้ยอุ้ยลูกหลาเบิ่งตัวนี้ครับน้องเตอเบิ่งตัวนี้พูน่ะโดดดงดง
ไอ้
เตอเบิ่งตัวนี้โดดดงว้ายโดดดงดงอ้ายนั่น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 เบิ่งกุ้งเบิ่งกุ้ง
กุ้ง กุ้ง
เบิ่งกุ้ง
กุ้ง กุ้ง
กุ้ง กุ้ง จุ๋มเบิ่งพูน่ะดิดดงดงดงเลย
ดูดัง
กุ้งกุ้ง
ดงดง
ถ่ายใกล้กับอะไรพี่น้อง เพราะว่าร้านอยู่ใกล้น้ำครับ นี่ ไปแล้ว
เบิ่งหลานเด้อลุงเบิ่งหลานเด้อ ซักเอา
<laughs>
เบิ่งเด้อค่ะซักลุงหนีเด้อค่ะ
เฮ้ย ต้องอุ้มไว้แนวนี้แล้ว บ่อุ้มบ่ได้ เอ้ย
อีก
อ่ะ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 อ้ายขาวกุพุ่นพุ่นขาวกุพุ่นอยู่ข้างหลัง เห็นบ่ รถโจกน่ะเห็นบ่
เก้ากู
เออ
เก้ากู เก้ากู
<laughs> ครับ
เก้ากู
ป้าดลุงแหงเขามาได้หนีแหงคักเนี่ย
เก้ากู เก้า
ให้เบิ่งอีแม่เบิ่งอีแม่
เก้ากู เก้ากู
ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับผม
เก้ากู
เออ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  ไปแล้วอีแม่หมุนหมุนไปแล้ว มื้อนี้สิได้ก้อยกุ้งให้พี่น้องกินนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งหมดแล้ว
เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งจ้ะอู้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ยหน่อยเอ้ยป้าดพี่น้อง
จับจับ
จ้าจ้า
<laughs> จับเอาเลย
อ้าวอันด่างอิ๋วมันนั่นมันขาดมองอันมองปากมันแหม่อ้าย
บ่ไปครับบ่ไป มันขาดมันบ่
แม่นเบิ่งเบิ่งจะลูกหลาครับ
ไหน
เบิ่งลุงเบิ่งลุงเบิ่งชั่วว่า
โอ้หลายบ่
จ้ะ <laughs> บอกให้มันใหญ่ให้มันโตทั้งสละก็ได้เทอละสี่ห้าโตแต่ว่า
บ่บ่อย่าไปเอา อย่าไปเอามา มันหนัก มันหนัก มันหนัก
อาจี
กุ้ง
กู
เออ กุ้ง
เก้ากู
โอ้ย อันนี้เป็นท่าเรือนะครับผม ต่อ
อ๋อ
ต่อต่ำพะนะ คือเขาไปเลิกเถอะเดี๋ยวนี้
ฮะ
เขาไปลงไปเลิกเถอะ
มาเอาน้ำขอบขอบอันนี้ได้ให้
อ๋อ บางหน้าไปอยู่ข้างผลไป
แล้วต่อมาได้ลูกเด้อต่อต่ำห้ำเด้โอ้ยอันนี้คือตัวใหญ่ค่ะนี่หยิบเอาตัวนี้ก่อนโอ้ยไม่ไหวต่อละ
ได้บักหลายเลยอยู่
เนาะจ้ะนี่คือว่าง่ายกว่าแม่เนี่ยคือว่าง่ายแต่ว่า
อ๋อ คือได้มาอ่านเต็มอันนี้เนาะมาเนาะ นี่ อ่ะ เอาขึ้นมาเบิดนี่เลย แล้วก็มาเลือกเอาชวับใส่เบิ่งกันดู มีไหมเอ่ย
คุณอ้ายไปยันเบิ่งอยู่สะพานเหมือนเฮา
แม่นแม่นน่าจะหลายอยู่
สะพานหลายหลาย
น่าจะหลาย น่าจะหลาย
เนาะหล่ะเนาะ
เอ้า
อ้ วหมามาไล่อันกุ้งเขาหนีบ่
<laughs> โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
กุ้งอ่ะ
นี่ได้อยู่นี่เห็นบ่นี่ ใช่ละ
อุ้ยพอดีเลยเนาะ
โอ้ยผิวผิว
ตัวใหญ่บ่อ้าย
มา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 
โอ้ยเราสิได้กินก้อยกุ้งแล้วมื้อนี้
กุ้ง กุ้งอันฝอยครับแต่ว่าก็ตัวใหญ่อยู่
เอาอีบ่ได้เอาโทรศัพท์มาให้ดีบ่ลูก โอ้
เอา
ว่าหมาน่ะมาหาไล่หนีเฮา
<laughs>
มา
เปลี่ยนชุดแล้วเพิ่นสิหนาวเนาะ
เออเจ้าเขาไป
เอออยู่ในนี้น่ะมีเด้ออยู่
หลายมันมีอยู่ยังว่ามันต้าต่อก็หลายคือกัน
เดี๋ยวลองเบิ่งครับ
อุ้ย
ต่อก็บ่เป็นหยังดอก
อุ้ยอ้ายคันได้จักแจวหนึ่งนี่นะ
ได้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 แน่นอน
ก็มีอันอัน
นั่นเด้
สะระแหน่นำลงหันเนาะลูกหลานเนาะ
แม่น เห็นอยู่เด้อยู่วะรับดู
มา
นั่นเด้อู้ตุ่มใหญ่เลย
อุ้ยขนาดดงดงโอ้ยดงใหญ่
นี่อีกบ่โอ้ย
นี่บ่ลูกมาซอยแม่เก็บเร็วเร็วเติมมาซอยแม่เร็ว
นี่บ่
อุ้ยเออพับเพียบแล้วร้านน่ะ
เออกุ้งเห็นบ่จำได้แล้ว
กุ้งกุ้งเข้าไปเบิ่งข้างหน้าไป
อันนี้เอาสองตัว
อ่ะฮะใส่พี่ อุ้ยสะอาดจังเลย
สามบ่เออมันสะอาดเนาะ
อือ อุ้ยมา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 
มาแม่มาแม่
มาเร็วมาเร็ว
ไปเดี๋ยวเราสิไปอีกหม้องหนึ่งเนาะครับไปทางไหนก่อนนะ
มาเร็ว มาเร็ว ไปข้างหน้าเลย
ตรงสะพานนี่บ่
เลยจ้า
มันจะได้ลึกๆลงเนาะ
มาหลา มาหลามาโอ้ยน้องเตอร์สิไปหากุ้ง
ครับไป เป็นพืชอยู่เป็นแถวเป็น
เจ้าเฝ้าลงได้อายจะเบิ่งเร็วเร็วเร็ว
แถวอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายเลยครับหม้องนี้
โอ้ยเสากูใหญ่แต่ว่า เรีย
เห็นน่ะโอ้ยพู้นน่ะเด่นโด่งๆเลยพี่น้อง
เรีย จ้า
ตอนมันเข้านี่
โอ้บ่ลูก คันมาตอนนั้นมามาสูดน้ำนี่ ที่หลายคน
นี่ได้แล้ว มีตัวใหญ่ๆนี่นี่เอา
อุ้ยนี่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 เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อน
แม่นนี่เอานี่เอา นี่นี่นี่
ป๊าด
แม่นพู้นน่ะ
ลูกหลาเบิ่งลูกเตอร์เบิ่งลูกเตอร์เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น่ะพี่น้องครับ
อืม
ตัวใหญ่คือหยังนี่ครับ เฮาสิได้กินก้อยกุ้งมื้อนี้ล่ะครับ
โอ้ยพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ
ไปในน้ำพุ่นพุ่นน่ะอ้ายเอาแต่
แม่นแม่นเห็นอยู่แต่มันมีตัวเดียวนี่บ่
สองนั่นเดอีกมุมหนึ่งอ่ะ
ชะดึบ ตุ๊ด มันโดดเข้าในนี่
ใกล้ๆกัน
<laughs> มันโดดเข้าในนี่เนาะอยู่ไสล่ะอยู่
อยู่หั่นล่ะ จุ่มเดี๋ยวจุ่ม
เขาเจ้าเก็บบ้านอื่นเขาเจ้าเก็บเขาเจ้าเอาเป็นจุ่มเบิ่งนี่นี่เราเอาทีละตัว
เชียร์สวดสวดขึ้นมาเนาะล่ะเนาะ
เราก็นับเอาโลดเอ้า <laughs> นี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่
ว้ายตาย <laughs> นี่ได้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ตัวใหญ่ๆเลยนะเนาะลูกนะ
โอ้ยพี่พี่พี่
น้องสิปีนกันไปไหน คันม้าตัวนั้นมามาโดดลงเนี่ยอยู่ว่ามันสิได้หลายกว่านี้เด้อลุง
เอา จุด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 นี่เข้ามาแล้ว
เจ้าก็ใช่คอยเก็บน้ำเทละตัวนั่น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 
พี่เห็นล่ะ
นั่นนั่นตัวอ้วนๆนั่นเออนั่นพูดทั้งคุณแม่ทั้งคุณแม่
นี่บ่ เห็นแต่ เอาแอสตันนี่
บอกว่าหมามันนั่นมากระโดดลงบ่เคยเห็นจ้าไปเดี๋ยวนั้น
มันคือหูจักบ่าว
ไป
นั่นเดี๋ยวสามตัวอยู่
กำหนึ่งนะคะ
เอากำหนึ่งแล้วเหรอ
แต่ละ ค่ะสีเบิงบ่คะ บ่เชื่อหนูบ่คะ กำน้อยหนึ่งค่ะเบิงดู อ้ายเบิง นั่น
โอ้
โอ้ยเดโอ้ยเด
เอามาเอามา
เธอเดียวเธอเดียวเธอเดียวจิ
อืม
หลานมาเอากับสู กุ้งครับกุ้งโอ้ซื้อแล้วกุ้งกุ้ง
อืม กุ้งกุ้ง นี่ยังตัวยังครับ ตัวยัง
ตัวยังเนี่ย
หึ กุ้งกุ้ง
บ่เป็นกุ้งซื้อๆนะจ้ากุ้งกุ้งเห็นไหม
กุ้งกุ้ง เบิ่งผู้เชี่ยวชาญ
แพมเพิดกะ สียองลงในน้ำนี่แหละจ้ะ ป๊าดพี่
ได้หลายปะ
พูดเลย
<laughs>
สวดสวดอีหลี บาดนี่ละเด้อเอาฮันนี่ฟังเสียงยาวยาวยาว โอ้ยเอาก็ข่อยเด้อ
อืม
โอ้ยมานมานมาน
อืม เฮ้ยหยังหึ
Go.
กาคุยพุ่นครับ
B.
อืม bil Din båd båd ikke bil båd
ลุงหน่อยเจ้าเห็นอันนี้
เบิ่งอีแม่เพิ่นพอใจ หลายบ่ เอาเทิร์น
ฮะจ้าจ้าจ้าแค่เดียวแค่เดียว
เธอเดี๋ยว
Two, two.
เธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวอยู่หั่นล่ะ <laughs>
คุณอะเบิ่งเบิ่ง
อย่าลงมา
สิให้เบิ่ง
มามา
คอยดักเพิ่นไว้เพิ่นบ่มีหม่องไปอ้ายเอ้ยข่อยพูดเลย
<laughs> ขี่คุยขากว้า ได้เยอะจริงๆว้าวโอ
ขึ้นวางใดขึ้นวางใดจ้ะ พวนน่ะ มันบ่หน่อยเด้อเนี่ย
้ โอ้โอ้หลายอยู่หลายอยู่
ไปลุง
ใกล้จะได้พ่อแล้ว เอากุ้งกุ้ง
ไอ้ยังสิขูดเคียงเอาบ่ พ่อแล้วพอนะ
<laughs> ขูด
กุ้งครับไปลุงบัดนี้ตาลุงโชว์ฝีมือด้วยสิ
กุ้ง ไป อืมตรงไหนอ่ะ วูบนี่ ดอกไม้หอมมากครับ ทุกคนมีกุหลาบทะเลด้วยนะครับ
มาเลย
หลายบ่เธอเดี๋ยวเล่นบ่
เธอเดี๋ยวเลยจ้ะถึงแล้วไง
อ๋อแถวนี้มันสาลายมันหลายไง ไหนสดๆหาหกตัวเว้ย
นี่นั่น ว่ามันกระสวนให้อยู่อ่ะ
<laughs>
นี่แม่ไอ้ พาเพิ่นไปข้างหลานเนอะพูดเลยนะ บอกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวสิว่าอีแม่บ่เตือนเด้อ เอา เพิ่นแอบอยู่น้ำก้อนหินเนี่ยจ้ะเป็นข่อยสิได้ลงเล่นน้ำบ่หน่อย
เอามันแล้วๆซะโอ้ยนั่นไอ้ปรานเอ้ปรานแม่นเด้อนั่นบ่แม่นบ่
ใส่
นั่น
ไหน
ขาวๆทางซ้ายนั่น
ใช่
สีเตี้ยติน
อูแมน
ปรานแม่นตัวนั้น
แต่มันบ่มีพิษบ่แม่นติ
อัน มีแบบนี้มี
โอจ้ะ
เออ
อุจจตบะหะละตะบะ
อุจจาปะ <laughs> โอ้ยสอนยาวสอนปรานแม่นมาเด้อแม่งกับพุ่นไฟเด้พี่น้อง
โอ้ยตัวนี้บักบวบเลยตัวนี้มันบ่ได้ฮ้อนปานนั้น
ว่าติ อย่าว่าบ่ฮ้อนเด้อฮ้อนอยู่เด้
ว่าติ เหลี่ยมภาพภาพอยู่ว่าติ
เล่นหยังน้อนี่น้อ เล่นอะไรเอ่ยจ๊ะ เด็กสตาร์
ร้านกับหัวเหลี่ยมภาพภาพอยู่บ่ลูก
Yeah <laughs> โอ้ยโอ้ย ย่านเพิ่นล้มใส่อันนี้
เอาได้เลยเลยนี่นี่ดีเราได้นี่
เบิ่ง ดูคุณแม่จอมขยัน <laughs> บาย
ว้ายได้อีปูให้น้องเด็กเตอร์เบิ้งแล้ว
โอ้ยมีปูแล้วมีปู เอาอยู่ใส่ละอยู่ เอออ่านั่น
เอาเด้อ
เออ
เอาเด้อ
มึงขาปะขาปะปูอีกระปูอีกระปู
อุ้ยปูตัวใหญ่มากเลยลูกหลานครับมาเบิ้งมาเบิ้งต่อมาเบิ้ง
อีกระปู เอามันอยู่ใต้แล้วอยู่
มาไหม
สีแดงพร้อม
มาเน่
เย
นั่น
้
ตัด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 เออ เออ นี่เบิ้งแม่เอาปูให้น้องเออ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 นี่ปูมันมากัดกันแม่เลยเอ๊ะบ่เป็นอย่างละลูกเออเออ
อุ้ย
เออ
อุ้ย โอ้
เออ
เอาจับเบิ่งจับเบิ่งจับเบิ่ง
เอาจับเบิ้งจับเบิ้งจับเบิ้งเอ๊
โอ้ยไผสิกล้าจับแล้วมันดิ้นดาวๆแนวนั้น
เอาจับเบิ้งเอ๊อยู่หลังนี่เอาจับเร็ว
เอาจับเบิ่งดีๆเด้อ
ใน
นายว่าซั่นบ่ว่าซั่น
เอาแม่ปล่อยลงนี่เอาโอ้ยคันไปถนนก็สิ
นี่เอาไว้นี่เอาไว้นี่เอาไว้นี่
คันสิเอาไปลงถนนก็สิด้วยแผลกัน
อย่า
เอานี่เอานี่อะลงเบิ้ง
อุ้ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยเบิ้งเตอเบิ้งเออปู ปู แมวเพิ่นลงน้ำเนาะเฮาบ่กินเพิ่นเนาะ
เอาลงน้ำเพิ่นย้านน่ะเห็นหมดเพิ่นย้าน
แม่ บ่ย่านล่ะไปแมวเพิ่นลงน้ำเนาะลูกเนาะ
<laughs>
ปูอันนี้ล่ะปูมันเป็นจังซี่ล่ะปู
อ่าอ่า
ปู
ปู
ปู <laughs> ปูอยู่ไกลๆปู แม่ปล่อยและเด้อแม่ปล่อยและเด้อ
ปู ปล่อยซะปล่อยซะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเอากุ้งก่อน
อุ้ย เออเออปล่อยไปไกลๆพุ่นน่ะปูอะ
ปูเดี๋ยวแม่เอากุ้งก่อน
อืมเสียวซ่านอย่าเฮ็ดแรงนะมันจะหัก อิ๋วพี่เต็มอยู่พี่
จ้าจ้าเดี๋ยวสิย่างไปเอาปูไปไปแล้วเด้อปูให้ไฮเดี๋ยวจะสักให้ไฮ ให้ไฮที่ปูเนาะให้ไฮปูเอ
ส้วัสดีครับปูแดง
ยไปแล้วเด้อ
ป
ปูใช่ล่ะ
ู พุ่นอยู่นำไอ้สาหร่ายอะอยู่ อย่างแห้งพูเด้อ
นี่เด้ก็ให้เพิ่นนั่นพากัน
แตกว่าติ
เออแต่สวดขวด
ได้บ่ก่อนเดี๋ยวนี้
ได้ได้แต่ว่าเพิ่นจอยเพิ่นจอยเพิ่นน้อยแล้วเพิ่นก็พากัน
บ่ได้ อย่าลงไปเด้อเด็กสเตอร์เอ้ย
ลงไปแอบ
คืออิหยัง ยำ <laughs>
ไล่กุ้งห่วยโอ้ยบ่เคยเห็นบอกเขาไล่ป่าไล่กุ้ง
โอ้โอ้โอ้ <laughs>
นั่น
นั่นสองตัว
เอาอยู่
ไฮไฮ
แต่สิบ่ได้ลงน้ำให้มันแล้วรอดบ่อายหึ
ไฮไฮ ลงไปมันก็บ่มี ขึ้นไปพุ่นบ่อ๋อลงไปเบิ่งดูเอาไป
เว้าแล้วก็บักกอกใส่หน้าผากลุงหน่อยน้ำได้
โอ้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  มันสิตก มันสิตกอย่าให้จังสั่นอย่าให้จังสั่น อย่าให้จังสั่นมันสิตก
เพิ่นอยากย่างแม่ลุง
อ่าอ่าย่างกันย่างอ่ะอ่ะเดี๋ยวลุงให้ย่างนะ
แต่ว่าเพิ่นอยากย่าง
อ่าครับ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  อืม อืม มาจับอย่าย่างคนเดียวไหมล่ะ
เดี๋ยวได้ดีสวดสวดเลย
โอ้ยพุ่นน่ะอิ๋วมองนี่เป็นเส้นอยู่ เบิ่ง อิ๋วมองนี่แห้งหลาย เบิ่งเนี่ย
เพีย
เฮีย
อ้ายเบิ่งเธอเดียว
ปาดอิ๋ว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 
อยู่น้ำเสา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลายมากัน ปูดดึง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 
ปุยปุยลงไปนี่เจ้าได้อัน ขายปอดเด้
<laughs>
เอาอ้ายข่อยอันเพิ่นแอบแล้วนี่เพิ่นแอบ
แอบแล้วก็ไปเอาเสาใหม่
เสาแล้วนี่ <laughs> มีหลายเสาจ้ะ
เออ เอามึงเสาทางนี้ดู มันคือเยื่อมเสาวะ
โอ้ยเพิ่นอ้ายจังนั่งกับแม่
มีบ่
เบิ่ง
เธอเดียว
แต่ว่าตัวเพิ่นหน่อยเพิ่นรอดเบิด
แม่น ดอกโอ้ โอ้ตัวน้อยรอดก็ดีแล้วล่ะ
เออเอาแต่ตัวใหญ่ๆ
แม่นเฮาก็สิได้
เอาแต่ตัวใหญ่ๆตัวไข่ๆบ้านปอดไอ้ไต่สะพานเต็มเลย แต่เพิ่นให้ตัวน้อยๆเส้นๆนึงแหม
อ๋อมันอันนี้พันน้อยตัวคนละพันน่ะ
อยู่ตีข่อยว่าลูกมัน
เอออันคนละพัน
ตีพุ่นน่ะ
อู้หลาย ได้หลายอยู่
ข่อยว่ามันลูกเพิ่นได้นี่
อุ้ยพี่อิ๋วพุ่นน่ะ ทางขวาพุ่นน่ะ
พุ่น เบิ่งอ้าย
โอ้โอ้ยเต้นยาบๆเลยอยู่
พุ่นน่ะ ไผล่ะเฮ็ดหยังล่ะไผเฮ็ดหยังล่ะ
ป๊าด <laughs> ข้าแต่ออนซ่อนแต่กุ้ง
เออ
ร้านหัวขวมจกลง เอามานี่ก่อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิทางนี้ก่อน
อุ้ยโคยสเป็ดเลย
คุณ
แต่ เปิดพี่น้องพี่น้อง
เอาเอาหอยบ่ลูกหลาเบิ่งหอยบ่ เอาแม่ให้เบิ่งอะเอาเบิ่งหอยอะ หอยเอาเบิ่งเบิ่งหอย
อ่ะหอยหอย
หอย
หอย
ว่าเบิ่งดูว่าเบิ่งดูหอย
หอย หอย อืม
หอย
อืมหอย
จับมือเราไว้เด้อ
จับตัวหอดปุ่น
ข่อยย่านมือหยังดอกมันซึ่งตัวน้อยๆมันสิรวมไววับแล้ว
แม่
คุลุกกุกกับ
อุ๊ย อุ๊ย ไปใส่แล้วดิ
คุลุกกุกกับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ติดโซ่ขึ้นบ่ได้โอ้ยโอ้
สู้ตายครับ ในเรื่องของหากิน สู้ตาย
อายเบิ่ง
เอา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 
เอาเอาเด็ดเอาเด็ดเราได้นะ โอ้ย เอามาสอนมาสิเบิ่งหลาน
เอาลงมาหาลุงหน่อยเร็ว
ซอยซอย
เอ้ยเพิ่น
มันต้องถอยหลังลงมันต้องถอยหลังลง
เพิ่นหูเพิ่นหูว่า หมองนี้มันสูง เออเอา
อุ้ยหน่อยได้กำมือ
เก่งมากครับ ใกล้หูมันหน่อย อืม
ดี
เลย
หัว
หมัวอยู่ข้างหลังพุ่นมาไกลก็บ่เห็นหมัวแล้ว แม่อยู่พูนอยู่พุ่นน่ะ ตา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  เอ็นผู้ Din trappe op til båd.
เกา
Din kæmpe båd.
เกากุ
อืมรถจกตน
เกากุ
มาน้ำลุงเร็วๆเร็วๆจะบอกยาก
เกากุ
เออเกากูมันอยู่กลางๆพุ่นมันอยู่กอพุ่นเฮาไปบ่ได้ เราไปไม่ได้ตรงนั้น ไป เพิ่นเอาแม่เพิ่นเอามาอ้างแล้วอุ้ยเอามาได้เส
โย โยจับเอาเด้อเท้าถือมือไว้เด้ออยู่ข้างขอบ
ปาด ปาด มีตั้งแต่อันนี้
ตัวไข่ๆไปไปลูกหลาไปน้องหลังน้องหลาคือบอกว่าฟังแต่ว่าไป
เออเออนั่นแหละ เอาบ่ฟัง
เร็วๆไปแม่
บ๊ายบาย
ไปช่วยแม่หากุ้ง
บ๊ายบายเดี๋ยวครับพี่น้องพี่พี่พี่
กุ้ง
หลายอยู่ด้วยนี่ อ้าวเนี่ยอ้าวนั่น
เอา
เล่นแบบเสียงอัน
เสียงเรือเสียงเรือ
เรือแล้วบัดนี้ เรือออก
นี่บ่ลูก อันเรือสิออกอันนี้อันอย่างสิคอด
เฮ้ย
ง่วหน่อยสิเกิด <laughs> ทั้งนั้นเรือสิออกทั้งนี้ง่วหน่อยสิเกิดบ่ลูก
เอา
อืมใส่ละใส่ละ
อุ๊ย อู้ผู้ดาพี่น้องโอ้ยพุ่นนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พ่อเอาไปอ้าย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้พอแล้ว ส่วนอีกจักบาทก็พอแล้ว ดูนะครับทุกคนผมก็จะเอา มันก็จะเป็นมาก โอ้ย ชัว ได้ปะวะ ได้แต่ได้ไม่เยอะ ไปไปมาๆนะครับพี่น้องได้บักหลายหนึ่งครับบ่ได้เล่นๆเด้อนี่เด้อพี่น้อง อืม ลุงหน่อยว่าลุงหน่อยตกน้ำ อู้ยพูดอะ อู้อิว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 ได้เยอะอยู่ เต้นดงๆแต่มันจะเต้นออกกี่ล่ะ อืม คอยตกน้ำ
ยัง
ได้อยู่
ตัวสองตัวโอ้ยตัวน้อยๆ เดี๋ยวค่อยสิเอา ได้สองตัว
มันบ่เฮ็ดหยังมันบ่เฮ็ดหยัง มันบ่เฮ็ดหยังดอก
เอ๊มันนะลูกเอ๊มัน มาเบิงมาเบิงผลงานจ้ะ
มามาเบิ่งผลงานครับ
เบิงจ้ะเบิงหวานน่ะปลาเอาหน่อยมันบ่หน่อยเด้เนี่ย
มันหน่อยเด้อครับ <laughs> พี่น้อง
เอา เอา
ได้หลายอยู่เด้อเบิ่งกันนะ
โคตรโพกควรน่ะโอ้ยได้ก้อยหนึ่งผลเด้นี่ค่ะ
อืมหลายอยู่หลายอยู่
โอ้ยพอดีล่ะมีอันนั้นอยู่
ไปเดี๋ยวเราเอาไปขั่ว
พูด
ตัวบ้านตายกำลัง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ออกออก
อืมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยงาม
เยอะเยอะเยอะความสะอาดสะอาด
กองกองเชียร์เป็น เอ้ยเตอร์ครับ มากองเชียร์มันสิตกบังตรงหันกัน ไปลูกเบิ่งดูกุ้งน่ะ
นี่ครับ
อ่า
เมนูที่เฮาสิเฮ็ดในมื้อนี้ก็คือก้อยกุ้งสุกครับพ่อแม่พี่น้อง โดยฝีมือของแม่อิ๋วช่องริมรั้วอิสานของเฮานั่นเองครับ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามช่องริมรั้วอิสานอีกช่องนำเด้อครับเด้อ
อืม ข้าวเหนียวไม่ใช่ ข้าวเหนียว